สวัสดีครับโบจากร้านเบลล่านะครับวันนี้เรามาอยู่กับ bobber นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวส่งรถแล้วครับ อันนี้เป็น bobber ตัวแรกก็คือจะเป็นล้อเป็นเบรกเดี่ยวนะครับ อันนี้เรามาทำล้อโต เดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันว่าคันนี้จะทำล้อโตต้องทำยังไงบ้างเนาะ เพราะก็มีลูกค้าหลายท่านที่ซื้อ bobber ตัวแรกมา เราก็อยากให้มันใหญ่ขึ้นดูแน่นขึ้นนะครับโหดขึ้น เรามาดูด้านหน้าก่อนเลยดีกว่า ตัวหลักสำคัญเลยครับ ก็คือคันนี้ เราเปลี่ยนแผงคอนะครับ แผงคอจะกว้างขึ้น เพราะว่าถ้าสมมติเกิดเป็นแผงคอเดิมเนี่ย เราจะใส่ล้อได้ถึงแค่ร้อยสามสิบคันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราจะใส่ ยางที่กว้างขึ้น เราก็เลยต้องเปลี่ยนแผงคอนะครับ อันนี้เราใส่ยาง Pirelli เอส ที อาร์ นะครับ อันนี้เป็นแนววิบากเลย ก็คือจะโหดๆเลยไม่เหมือนใคร อันนี้จะเป็นยางซีรีส์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เจ็ดสิบ สิบเจ็ด อันนี้เราเอาล้อ Excel นะครับมาขึ้นใหม่ มาขึ้นซี่ใหม่ แล้วก็ใช้เบรกเดิม กับจานเดิมนะ อันนี้ก็คืองบจะไม่บานปลายนะครับ อ่ะโอเคไล่มาดูนะครับผม อันนี้กระจก กระจกนะครับ อันนี้เป็นของ Moto Gadget แล้วก็ปลายแฮนด์เป็นไฟเลี้ยวของ Moto Gadget เหมือนกัน นะครับ แล้วก็เรามาดูที่ท่อกันนะครับ ท่ออันนี้เป็นท่อของโมโทนนะครับ เป็นปลาย slip-on นะ อันนี้เราเก็บ cat เดิมมาไว้ แล้วก็เปลี่ยนแค่ปลายเสียงเพราะดีนะครับ เดี๋ยวยังไงผมสตาร์ทให้ฟัง ครับผมมามาดูด้านหลังกัน อันนี้นะครับเราเลือกใช้ยาง ด้านหลังเราใช้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เป็นตัว Pirelli เอส ที อาร์ เหมือนเดิม อันนี้ลูกค้าได้ทำท้ายสั้นกับ ไฟเบรกอะไรเงี้ยนะครับ ที่บางโคลนจากร้านอื่นมาละ ก็มีการเก็บจัดทรงมาแล้วระดับหนึ่งนะครับ อ่าดูอันนี้ไฟเลี้ยวเป็น Moto Gadget M Pin นะครับ เดี๋ยวผม เอ่อเปิดไฟกระพริบให้ดู ว่าตัวนี้สว่างมาก โอเค ครับผม ก็ อันนี้เนาะดูรวมๆก็ถือว่า เป็นการอ๋ออันนี้มาดูชิ้นสุดท้าย ที่ทางเบลล่าทำเองนะครับ ฝาเครื่องก็อันนี้ที่เขียนว่าพันสองนะครับ ทำจากวัสดุ ซี เอ็น ซี อันนี้ผมว่าดูรถรวมๆนี่คือเป็นการจัดทรงที่ งบอันนี้ไม่บานปลายนะครับ อันนี้ผมว่างบอย่างเช่นสมมติเกิดถ้าขยายแผงคอหน้าเนี่ยก็อันนี้วันสองหมื่นกว่าบาท แล้วก็ล้อยางก็แล้วแต่ที่เราจะเลือกนะครับล้อ Excel หรือว่าล้อ Racing Boy ราคาก็จะต่างกันไป ครับผมยังไงถ้าลูกค้านะครับเป็น bobber เบรกเดี่ยว และอยากจะทำลักษณะนี้สามารถติดต่อมาทางร้านได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ